ในยุคสมัยที่พระพุทธเจ้ายังทรงพระชนม์อยู่นะ เมืองราชคฤห์มีพญานาคราชนามว่าวิรูปักษ์ผู้ครองนาคพิภพใต้บาดาล ท่านมีฤทธิ์มากและมีใจโน้มเอียงในธรรมะ แต่ยังไม่สามารถละทิ้งความเย่อหยิ่งในอำนาจของตนได้ วันหนึ่ง วิรูปักษ์ได้ยินกิตติศัพท์ของพระพุทธเจ้า จึงแปลงกายเป็นมนุษย์ไปยังวัดเวฬุวัน เมื่อพบพระองค์ วิรูปักษ์รู้สึกเกรงขามในพระรัศมี แต่ยังไม่ยอมรับธรรมะทั้งหมด วิรูปักษ์ทูลถามพระพุทธเจ้าว่า พระองค์จะพิสูจน์ธรรมะได้อย่างไร พระพุทธเจ้าทรงยิ้มและตรัสว่า ฤทธิ์นั้นไม่เที่ยง และทรงแสดงให้เห็นถึงความไม่เที่ยงแท้ของอำนาจ วิรูปักษ์แปลงกายเป็นพายุใหญ่พัดกระหน่ำเมืองราชคฤห์แต่พระพุทธเจ้าทรงปกป้องเมืองไว้ และตรัสว่า ความเย่อหยิ่งนำมาซึ่งความทุกข์ คืนหนึ่งวิรูปักษ์พิจารณาคำสอนของพระพุทธเจ้า และรู้สึกสำนึกผิด ท่านจึงกลับไปหาพระพุทธเจ้าและทูลขอขมา วิรูปักษ์เริ่มปฏิบัติธรรม ละทิ้งความเย่อหยิ่ง และหันมาช่วยเหลือเหล่าบริวารและสอนธรรมะให้กับนาคทั้งหลาย วันหนึ่ง วิรูปักษ์ใช้ฤทธิ์ช่วยชาวเมืองจากน้ำท่วม โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ชาวเมืองประหลาดใจที่พญานาคผู้เคยดุร้ายกลับกลายเป็นผู้มีเมตตา ในที่สุดวิรูปักษ์บรรลุธรรมขั้นสูง สละตำแหน่งพญานาคราช และอุทิศตนช่วยเหลือสรรพสัตว์ พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญท่านว่าเป็นแบบอย่างแห่งการเปลี่ยนแปลง